สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Victoria ไม่ได้อัพคลิปมานานเลยนะคะ วันนี้นะคะโรสจะมาบอกข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าโดยปกติแล้ว Victoria นอกจากจะสอนผ้าม่าน ขายผ้าม่านแล้ว ยังขายผ้าเมตรด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะ Victoria ของเราได้ปรับเปลี่ยนมาเป็น Victoria พาหุรัดนะคะ ผ้าเมตรในราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 100 ต้นๆเองนะคะ 100 ต้นๆนะคะ ถูกกว่าที่ใดๆในโลกนี้นะคะ 100 ต้นๆนี้คือจะเป็นผ้าทึบนะคะ กัน UV นะคะ กัน UV 85-100% นะคะ 85-100% นะคะ มีผ้าทุกสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัพคลิปใหม่ให้ดูนะคะ ว่ามันจะมีสีไหนบ้างนะคะ มันเป็นโปรโมชั่นนะคะอ้อแล้วเราจะบอกข่าวดีนะคะว่าถ้าลูกค้าท่านใดซื้อในราคาที่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ ท่านจะได้รับสิทธิ์สอนฟรีนะคะ ม่านลอนนะคะ หรือม่านตาไก่นะคะ1คลาสนะคะ1วันนะคะ ท่านจะได้รับสิทธิ์สอนฟรีนะคะ มูลค่าสิทธิ์นี้นะคะ 4,500 บาทนะคะ เรียนนะคะตัวต่อตัว หรือจะเรียนเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ แต่ว่ากลุ่มของเราจะไม่เกิน 5 ท่านต่อ 1 วันนะคะ รบกวนด้วยนะคะว่าขอให้แชร์คลิปนี้ต่อไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ราคาของเราถูกที่สุดในประเทศไทยค่ะ รถขอยืนยันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ